อ่ะมาเรื่องนี้ดีกว่าไม่รู้ว่าสื่อนอกเนี่ยเผือกหรือเปล่าเรื่องนายกเราเนี่ยแหละเมื่อกี้ที่อ่านให้อาจารย์ฟังคืออย่างนี้เก้ามีนาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแถลงข่าวที่ตึกสันติไมตรีนะครับเรื่องของความคืบหน้าการปรับที่ก็ต้องบอกเรื่องเพราะมันอาจจะมีเรื่องของแบบล้อเล่นเรื่องอารมณ์เรื่องอะไร เป็นการถูกถามเรื่องความคืบหน้าการปรับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ถูกถามเรื่อง พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับพอถามเรื่องนี้ปุ๊บนายกก็ตอบว่าเอาคำตอบก่อนนะคือก็มาอยากให้เห็นว่าเรื่องมันคือเรื่องอะไรนายกตอบว่าอะไรแล้วเรื่องไปถึงนี้ยังไงนายกตอบว่ายังไม่รู้เพราะยังไม่ได้เปิดเป็นเรื่องของนายกคนเดียวใช่ไหมไม่ต้องมาถามแล้วนายกเธอก็เดินออกจากโพเดียม อ่ะให้ดูภาพก็ได้มันมีภาพ ซึ่งดูภาพดูนะ ก็ไม่ได้
เนี่ยมันไม่ได้ฉีดใกล้ซะหน่อยหนึ่ง เป็นพี่พี่จะดีใจนะ
ซึ่ง
กับจริงๆนะพี่ไม่ได้เข้าข้างนายกนะเป็นพี่พี่จะดีใจนะท่านทำความสะอาดให้นะ
คืออย่างนี้อาจารย์เอามองก็มองอย่างนี้ก่อนนะในฐานะเราเป็นสื่อก็ว่าสื่อสื่อประจำทำเนียบกับนายกอ่ะเขาสนิทกันใช่เขาก็ล้อเล่นหยอกเอินกันเป็นปกติแต่ถ้ามองว่าสมมุติว่าไม่สนิทกันอาจารย์สมมุติไม่สนิทก่อนทำอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เขาสนิทกันใช่ ไม่รู้ ต่อให้เป็นคนไม่รู้จักถ้าเกิดว่าเขาฉีดแอลกอฮอล์ขณะเดินผ่านพี่ในเวลานี้พี่จะชอบ
เนาะ แต่พออย่างนี้เอางี้เอาสื่อในก่อนสื่อในก็ เมาส์มอยว่าไม่เหมาะสมยัง
ต้องถามว่าคนที่เป็นคนพูดน่ะโดนฉีดหรือไม่โดนฉีด
อันนี้ไม่รู้รู้แต่อย่างนี้อาจารย์สื่อนอกนะครับก็อ่านเลยซึ่งเชิญครับอาจารย์
เดี๋ยวกัน ครับ ตอนพี่อ่านข่าวจะไม่เห็นภาพนี้พี่ยังนึกว่าเอ๊ะถ่ายแล้วนายกไปทำอะไรไม่เหมาะสมพอพี่เห็นภาพนี้พี่จบเลย
เพราะมันไม่ได้ฉีดแบบแฟดที่หน้าเนาะเขาก็
ใช่ ฉีดเนี่ยมันอย่างเงี้ย
เพราะตอนฟังบอกว่าฉีด
เหมือนพรมน้ำมนต์อ่ะ
ฉีดใส่ก็คิดเหมือนกับว่าเหมือนไปฉีดปุ๊บอย่างนี้
ใช่มันฉีดใส่หน้าแต่ไม่ใช่เลยเนี่ยเห็นไหม
ถ้าฉีด แต่นี่ก็เนี่ยฉีดบรรยากาศมันก็มีระยะของมันอยู่
เออ
อ่ะพอภาพออกไปแน่นอน มันก็มีผลกลับมาเลยคือสื่อต่างประเทศหลายสำนักนะครับทั้งสื่อของสิงคโปร์ก็บอกว่า ขึ้นชื่อสิงคโปร์นะขึ้นชื่อเรื่องมีพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ อ่า ทั้งอังกฤษก็พูดอเมริกาก็พูด เอ บี ซี News ก็พูดบราซิลเนี่ยบอกว่าเป็นพฤติกรรมไร้สาระ เม็กซิโกบอกว่า พ่นเพื่อให้นักข่าวเงียบคือสื่อนอกก็ไปพูดหมดพอสื่อนอกไปพูดมากๆปุ๊บ เอาแค่นี้ก่อนพอสื่อนอกพูดมากๆเนี้ยเรารู้สึกยังไงก่อนอาจารย์ในฐานะ
เขาไร้สาระนายกไม่ได้ไร้สาระ คือนายกไม่ได้คิดจะทำให้เรื่องนี้เป็นสาระเอางี้แล้วกัน
เนี่ยอาจารย์ดูสิ อันนี้ก็พูดเลยว่าเนี่ยไร้สาระมากนะครับเขาก็
พี่ว่าเขาน่าจะได้ข้อมูลจากคนไทย
อาจารย์กำลังบอกว่ามันอาจจะมีการส่งข้อมูลบางอย่างแต่พอหลังจากนั้น ไปต่อเนาะ อีกวันหนึ่งพอมันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยสื่อก็ไปบอกนายกแหละว่าเห็นหรือยังรู้หรือยังนายกน่ารักนายกคราวหลังก็ไม่เล่นด้วยแล้วนะไม่ล้อเล่นคือเหมือน
ก็ใช่ไงท่านก็บอกท่านล้อเล่นแล้วเอาไปเอาพูดอย่างนี้ต่อไปก็ไม่ต้องเล่นกันแล้ว
ใช่ ใช่คือหลังจากนั้นพอมีข่าวเนี่ย ก็จำได้เลยก็ว่าดูข่าววันหนึ่ง นายกก็มาเจอสื่อซึ่งก็อย่างที่เขาบอกว่าสื่อประจำทำเนียบกับนายกเนี่ยเขาก็รู้จักกันระดับหนึ่งอยู่แล้ว
เขาสนิทเลยแหละไม่ใช่รู้จักเขาสนิท
ก็มีการถามนายกก็ตอบแบบน้อยใจเบาๆว่างั้นคราวหน้าไม่ล้อเล่นแล้วนะ
เออไม่ต้องไปเล่นกัน
พวกเธอหรือเปล่านายกก็ถามด้วยครับใครเขียนพวกเธอหรือเปล่าที่เขียน เอาอย่างนี้อาจารย์ในฐานะ นายกรัฐมนตรีเราล้อเล่นแบบไหนที่แบบ
ไม่รู้สำหรับพี่พี่ทำ
อ่า
เพราะพี่ถือว่าสนิทกัน อย่างพี่เจอก๊อฟเนี่ยถ้าเกิดพี่จะฉีดอย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย
เพราะเรารู้จักกันเนาะใช่ใช่แล้วก็ก็รู้สึกว่าอาจารย์วันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติสมมติ
จะไม่รู้สึกว่าพี่ทำตัวไร้สาระ ใช่ไหม
สมมติเจอกันคุณผู้ชมแล้วอาจารย์ฉีดอ่ะก็คิดว่าอาจารย์คงเห็นก๊อฟไปทำอะไรมาแบบ
ไปบางแคมาป่ะเออ
เอออย่างอย่างเงี้ย ดังนั้นคืออย่างนี้ ความสัมพันธ์เราไม่รู้จริงๆว่าเขาสนิทกันขนาดไหนมันก็เหมือนเรื่องเพื่อนเหมือนกัน
ใช่ พี่ต้องบอกไงว่าคนเขียนคือคนโดคนโดนหรือคนดู
แต่ว่าเนี่ยอาจารย์อ่ะไปต่อนะเขาบอกมีเพจหมอหลายเพจออกมาเตือนว่าไม่ควรฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ใกล้บริเวณหน้าเพราะว่าถ้าเข้าตาจมูกจะเกิดการระคายเคือง
แต่เขาไม่ได้ฉีดหน้า พี่ว่าเขาฉีดปิวๆอย่างนี้นะไม่ได้ฉีดหน้านะ
แม่เดี๋ยวเขาก็หาแล้วเราสองคนเข้าข้างนายกกันเนาะเขาอาจจะบอกเนี่ยก็ฉีดแล้วมันก็ปลิวนะอาจารย์อย่างเงี้ย
แต่ปลิวอะไรระดับที่ไม่เป็นอันตรายแน่ๆ
สมมุติอ่ะก็อยากจบเรื่องนี้ถ้าเป็นท่านนายกอาจารย์จะตอบยังไงสมมติเกิดกับอาจารย์ไปแล้ว
เออ พี่ก็จะตอบอย่างท่านตอบอะต่อไปไม่ต้องเล่นกัน ต่อไปเราไม่สนิทกัน
เนาะ งั้นถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่เล่น
เออไม่ต้องเล่นกันแล้วต่อไปเราก็เป็นงานเป็นการก็พอแล้ว
อาจารย์เล่นได้แต่ว่าเล่นเบากว่านี้ได้ไหมล่ะสมมติเขาก็เหมือน
ฉันไม่รู้ว่าเธอจะตีความสิ่งที่ฉันเล่นยังไง
งั้นก็ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นละ
เฮ้อเอาอย่างนี้
ฉันไม่เปิดโอกาสให้เธอตีความ
เรื่องนี้มันก็จบไปแล้วล่ะแล้วก็มันก็ถูกเป็นข่าวไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านนายกท่านจะปฏิบัติต่อนักข่าวในครั้งต่อๆไปอย่างไรนะครับก็ต้องดูต่อแต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละความสัมพันธ์ของท่านนายกกับนักข่าวโดยเฉพาะนักข่าวสายทำเนียบเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ก็น่าจะอีนี่เนาะอ่าอ่าไปเรื่องอื่นมั่ง ไปเรื่องตัวแทนกาดวีโวบุกโปเตโต้คอร์เนอร์ดีกว่า แล้วก็มีการเทอาหารหน้าร้านเรื่องมันเกิดนี้ใครหลายคนตามไม่ทันโปเตโต้คอร์เนอร์เนี่ยเขาขายมันทอดอร่อยๆเขาก็มีการทำการตลาดโดยการ โพสต์โพสต์หนึ่งว่า โปเตโต้คอร์เนอร์ ฟรายคลุกผงเจ้าฟรายคลุก Potato Corner ฟรายคลุกผงเจ้าแรกของประเทศไทยโดนแจ้งข้อหาฟรายอร่อยเกินไปเบื้องต้นน้องโตโต้ นี่แหละเขาก็วงเล็บเนี่ย
เขามีมอสคอตเอ่อ
แมสคอต
แมสคอตของเขา
อ่า
ชื่อโตโต้มาเป็นเวลานานแล้ว
ใช่แต่ว่าวันที่ลงเนี่ยก็เป็นข่าวด่วนมันดันหนีความซวยแหละมันดันลงกับวันเดียวกับที่คุณโตโต้ถูกจับ คนที่ฝั่งคุณโตโต้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย เอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นไม่ได้ซึ่งจริงๆทางนั้นเขาก็ให้ดูเลยนะว่ามันมีการวางแผนตั้งแต่วันที่สี่แล้วห้าเตรียมแล้วก็หกคือเหมือนเขาก็แบบมัน ประจวบเหมาะจริงๆอ่า
มันประจวบเหมาะจริงๆ
ซึ่งพอมีเรื่องโอ้โหตอนนั้นก็มีการแบนกันแบบจะแบนจะไม่กินจะแบนจะไม่กิน
ก็ดีก็ขายดี
อย่างอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อไหร่เขาแบนเนี่ยขายดีขึ้นเรื่อยๆ
ขายดีค่ะ
พอขายดีขึ้น
คิวยาวเลย
มันก็เกิด เป็นสามคนเป็นกลุ่มสามคนไปที่ร้านเป็นวัยรุ่นห้าคนเดินไปต่อว่าพนักงานที่ร้านสาขาหนึ่งในทำนองที่ว่าองค์กรนี้ไม่มีมารยาทไร้จิตสำนึกแล้วก็เท ของของกินเนี่ยเทเลยเดี๋ยวก็เทข้างหน้าร้านเขาเลย เนี่ยเนี่ย
ตกลงใครไร้จิตสำนึก
อ่ะพอภาพมันออกไป คนก็บอกว่าไปว่าเขาอะ ไร้มารยาทไร้จิตสำนึกสิ่งที่ตัวเองทำอะ
นั่นแหละถูกต้องเลยอืม
มันดีเลวแค่ไหน เฮ้อ อาจารย์เอา
ดีนะไม่เปิดหน้าไม่งั้นจะต้องรู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่
เนี่ย ก็เลยได้แสงประมาณหนึ่ง อาจารย์เอาจริงการวางแผนการตลาดแล้วมันมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มันก็เป็นความแบบ
เขาจะไปรู้ได้ยังไงเขาเป็นคนวางแผนจับโตโต้นี่
เนาะเพราะจริงๆคุณผู้ชมต้อง
เขาวางแผนเฉพาะการตลาดของเขา
และเขาก็มีการโชว์ให้เห็นนะว่าเขาวางแผนตั้งวันที่สี่แล้ววันที่ห้าเตรียมการแล้ววันที่หกเขาปล่อยซึ่งวันที่หกเป็นวันโดนจับพอดีมัน
นั่นไงเขาไม่ได้รู้ไอ้แผนงานการจับโตโต้เมื่อไหร่ล่ะ
เนาะ ไม่รู้
และเขาเป็นอ่าอะไรล่ะ เขาเป็นมันฝรั่งที่มีการคลุกผง
อ่า
เขาก็เลยเล่นกับเขาว่าโค้ก
ใช่ คือมันเหมือนมันประจวบเหมาะไปหมดไปหมดซึ่งคุณผู้ชมก็อยากเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลงในในออนไลน์ บริษัทเนี่ยเขาถึงขั้นมีการตั้งค่าลงล่วงหน้าไว้แล้วด้วยดังนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอาจารย์ถ้าเราเรามีใจเป็นธรรมว่าอุ๊ย ตั้งใจ เอาเรื่องท่านมาเล่น
แต่ดีแล้วล่ะทำไปเหอะเขาจะได้รวย
ทำไมอะครับอาจารย์
เอ้า ก็ร้านนี้รวยไง
ยิ่ง ยิ่งแบนยิ่งซื้อเนาะ
เออทำไปเหอะ
เนี่ยอาจารย์จะเห็นว่าเขาก็เขาก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเขาใช้วางแผนยังไง เป็นยังไงคือเขาเขาก็บริสุทธิ์ใจจริงๆนะคุณผู้ชมว่าเหมือนแบบเฮ้ยไม่ตั้งใจจริงๆมันมันชนกันพอดี
คือ กอบเรื่องนี้เราไม่ต้องพูดมากเลยแบนไปเถอะ
อาจารย์บอกว่าเชิญแบนไปเลยจ้ะเมื่อไหร่
เดี๋ยวเขาก็รวยเองแหละ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่แบนเขาเขาจะขายดีขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้อง